สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 1,600 วัตต์นะครับ 1,600 วัตต์ กล่อง 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ 1,600 วัตต์ สเปคนี้ก็ขับเบส 18 นิ้วโครงหล่อไว้ 4 นะครับ ทั่วไปได้ข้างละ2ดอกกำลังพอดีพอดีนะครับ ถ้าเอาไปขับพวก 15 นิ้วก็ข้างละ2เหมือนกันนะครับ หรือไปขับเสียงกลางก็ได้นะครับ กลางแหลมก็แจ่มดีนะครับ สเปคนี้ ตัวนี้จะเป็นรอยที่เครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีรอยมานะครับ จะเก็บสีให้แล้วนะครับ เก็บสีรอบตัวให้นะครับ ภายในก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ก็จะมีแบบเก่านิดหน่อยหม้อแปลงนะจะมีรอยเก่านิดหน่อย เดินระบบมาสวยดีนะครับ ท้ายเครื่องก็มีครบทุกอย่าง มีแจ็ค phone นะครับ แจ็ค phone มี XLR มี Speakon มีที่ต่อสายแบบกด ไอที่ต่อสายแบบหมุนนะครับ เครื่องนี้ ก็มีครบทุกอย่าง มีแจ็คครบทุกรูนะครับ ตัวนี้ใครสนใจนะครับ ก็ราคา 6,500 บาทนะครับ ตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ 6,500 รวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมา ที่ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ หรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้ ได้ทั้ง2ที่เลยนะครับ
DJ Lawi Remix Productions.
ครับผมใครสนใจเครื่องนี้ครับก็ทักกันมานะครับ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรี ตัวนี้ราคา 6,500 บาทนะครับ